เปิดหม้อนึงอีก
เอาเลยว่ามัน
มื้อนี้บ่แม่นถืกเลขนะพี่น้อง กินสังสรรค์กันซื่อๆ
อย่างนี้เราบ่เอาอันนั้นมา มาโลเดี๋ยวมาร้องเพลง
ผู้ใดอยากหยังก็เลือกกิน เทิงมีหม้อตั้ง
สนองหมูป่วย เปิดระบอล เดี๋ยวเปิดก็ได้อันนี้นะ
เอาน้ำซุปไปใส่แล้วก็ปิดฝาเปิดเครื่อง
ลูกว่ายังไงโอ้ยเนาะ
เปิดเครื่อง
เยอะแยะเลย
สรุปคือกินข้างในมาเขาเตรียมของ
บ่ต้องเปิดดอกน้อยเลย
แมน
ข้างนอกก็ซื้อมา
หนูว่าของข้าว
แมน
เออ
ไป
เออไปกินข้างในนั่นแหละ เอาเตรียมของผู้ใดยังนั่งกินข้างนอกก็ได้
เทิงมีเนื้อย่างเทิงมีอีหยังแหน่บุหลายอย่าง
เดี๋ยวก่อน เอาอยู่
สมาหลายอย่างแท้
เอาหนู เออ
ไปก็ขึ้นไป
อันนี้มันหยัง
นี่ละที่มันนั่นที่มันที่ใส่ไข่นะ
ยายพรไปนั่งทางนู้น เอาน้ำใส่แล้วเปิดเอาซูเปิดหมอหรือยัง
อันนี้ โปะพะนะนี่โปะ
เอาคือบ่เอากับพี่เอาอย่างนั้นอันนี้
เออหมู
ต้มโปะ
ซูเปิดหมอหรือยัง
เปิดหม้อเดียวหม้อนึงแล้วเปิดไก่เด็กน้อย
เอาน้ำซุปใส่หรือยัง
ใส่แล้ว
บ่อันนี้กูใส่นี่หมอนี่บ่ทันได้เปิดด้วยนี่
เอาเห็นไฟมันเหลี่ยมมอง
แค่เสียบไฟเฉยๆด้วยนี่
แล้วเดี๋ยวมันมัน
ฝาอยู่นี่เอาก็นี่แหละก็ถึงถามกันอยู่นี่ไง
คุณพรกินสลัดกับแอมปะ
ขาตั้งกล้องก็บ่มีพี่น้องเอ้ยอันนี้มันหยังอยู่นี่ หมู่เขาสิกินเนื้อย่างเจ้าของกินหยังกินแหนม
สลัดจ้า สลัดคนสิจอยเนาะ
โอ้ยจะมานั่งควบคุมอันนี้รถมาเอาสีแดงอัน
เต้ โอ้สลัด
เออ
นี้ก่อน
คนสิจอ
เอาพ่อคือว่าเอา
เออ
ยค่ะ
อัน
เบิ่งหุ่นคนสิจอย
นั้นมานำเว้ยได้ทีละอย่างเลย
เลข11 พี่น้อง
ไม้ครกขึ้นหน่อยแค่
อันนี้เลข11พี่น้อง
เลข11
เลข 12ที่
เออ
ฮะ
12ก็แม่น
เว้ย
เอาก็พวก
ไม่ตามแซ่บอยู่ติ
เอาแซ่บตามมันนั่นแหละยี่ห้อแล้วก็ตำนั่นแหละ
ว้าตายแล้ว
ตำสองโคกเอา
ตายแล้ว
ผู้ที่ตำบักฮวงทั้งที่กินเนื้อย่างจักอีหยังมาคักมาแหน่
โอ้ตายแล้วครกไหม
เอาลงคลิปเนี้ยเลยขนาดนั้นเลยป่ะมาหา
เออตำสองโคกก็ได้ตัว
เอาหา
คือบ่ย่อโคกใหญ่มากันบ่หนัก
เอาลงคลิปเนี้ยเลยขนาดนั้นเลยเหรอ
คือสิตำไว้แต่พวกบ่ทันมาอยู่ในบ้านก็
เราบ่ช่วย
เอาก็บ่ได้ตำให้ผู้อื่นกินเนาะตำแต่ของกินเนาะบ่ได้ตำหมดเด้ล่ะ
มีอยู่ ติ
สิใส่บักกะใต้สิซอยใส่ไห่จักหน่อย
เอากินไปกินไป
ใส่ใส่นี่น้ำล้างใส่ตัวใส่ทุกซอยเป็น
ถ้าเบิ่งฝีมือ
เส้น
น้องสาวหลาตำมะกอมีเนื้อย่างนี่อยากกินตำบักกออีก เออเอา
ว่ากันไป
คือบ่มาทายแล้วมีเห็นน่ะ
ใส่
พี่ไปพี่จ้ะเอาผ่านมา
บ่โอกาส
อีเตอร์ไง
มื้อนี้บ่มีคลิปลงได้พี่น้องเอ้ย
บ่โอกาสพิเศษบ่ได้กินฝีมือเด้อนี่เด้อ
มันหยังแน่อีกนี่เต็มอยู่นี่
หลายครับเอา
อัน
กะละมัง
ไป
ฝาหม้อมันอยู่นี่เอาให้เล่าไปแบบฝาหม้อ
โอ้ ไปก่อนเอาจะนั่งควบคุมกระทานนี่เอา
อันนี้อะไร
มันเปิดไฟหรือยังหมุนน่ะ
กินเปิดแล้วลงมือไปทางผมเปิดไหม
โอ้น้ำจิ้มนึกว่าอีหยัง
บ่แม่นอันกะละมังแหม่เพิ่มโอ้
มาเอาถาดมาถาดที่ถาดใหญ่ที่ใส่อัน
โอ้ลูกหลาเอ้ย อัน ที่มันเป็นที่ใส่เนื้อแม่ลานกะละมังอันไล่ๆอันที่ว่าเขาจังซี่แหม
ใส่อันใหญ่ๆไหม เออตะเปิดแว่ไล่ใส่
เออย่างล่ะที่จังเลยกินหลายๆฮะจังนั้น
ฝีมือตำบักหุ่งพี่น้องเอ๋ย
ใส่บักกอก
มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ากำลัง5 โมงกว่าๆคือ6 โมง
เหมย สิถุงนึงก็แห้งละ
<laughs> โอ้ยคือติดนั่นไว้แต่ฟ้าแจ้งจางปัง
6 โมงก็ได้เพิ่งอยู่
ไปสิถุงก็
จักหน่อยพุ่นล่ะ
มาฉลองอยู่เฮียนน้อยแล้วพี่น้องเอ๋ย ลูกหลานออกมาแต่ในบ้าน
นึกว่าหม้อไหม้ ตกใจเบิด ไป
ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปจ้า ให้มาครบกัน ฝีมือตำบักหุ่งจ้า
ยายโจม
เฮานั่งใกล้โพดว่ะ
เกษตรขาเลาะ
ถอยออกจักหน่อยกัน
อะไรเกษตรมือทอง
อันนี้ผงชูรสหรือน้ำตาลเนี่ย
บ่
ใส่อีก
น้ำตาล
น้ำตาล
ผงชูรสอยู่ในนั่นเด้ ปลาร้านี่ใส่อันนี้ปนตัวจะใส่เถอะอันนั้น ใส่อันนี้เลยจ้ะ ที่จริงฝาขาวนี่แซ่บอีหลี
หยัง
ปลาร้าของยายอันนั้นนะ
นัวระเบิด
นัวระเบิดสุดยอดแล้วนี่ นัวระเบิด นัวระเบิดระเบิด
โฆษณาให้เขา มันสิเป็นโฆษณาแอบแฝง
เอานัวระเบิดระเบิดเนาะ ผงชูรสไม่ต้อง เพราะมันมากับน้ำปลาร้าเยอะแล้ว
โอ้ย ยี่ห้อนี้เค็มค่ะ
ฮะ
ยี่ห้อนี้เค็มค่ะ
จบอยู่ตำบักหุ่งนี่ล่ะจ้า
แต่มักแม่เหรียญ
ตำมะละกอ อาหารพื้นบ้านอีสาน
แซ่บ
ชอบ
ใส่เลยผงชูรสขนาดนี้บ่มักใส่
บักนาวบ่อึดเป็นสวน
ค่ะ แม่น มีน้ำนาวีสีคำกับ
อ้าว ใส่หลายส้มหลาย แซ่บหลาย นัวหลาย ผงชูรสใส่หลายก็แซ่บหลายพี่น้องจ้า
เพิ่นยังบ่รู้อยู่ว่า อันนี้ของเด็กน้อยเด้อ
เอาใส่ถ้วยก็ได้ เอาถ้วยใหญ่จานใหญ่ไป จะจ้าปานนั้น เอาใส่ถ้วยแบ่งเนื้อ
โอ้ย ก็บ่ได้หิวเขาปานนั้นดอก แม่นแล้วพ่อใหญ่พร
บ่หิวดอก แต่ว่ากูสิกลับบ้าน เพราะว่าคันค่ำมาก็บ่อยากอยู่นาน เพราะว่า
ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พากันโสเหล่กันก่อนจ้า